ดี FC ทุกท่านนะคะ
ได้อะไรลู ก
ป้าแตนกลับมาแล้วนะจ้ะ
ข้าวหลามข้าวหลาม
วันนี้มาตีกินเลย
อ้าวโอ้
อุ้ย
กินด้วยกินด้วย
อุ้ยถูกใจถูกใจกินเลย
มาช้อนมาฝาก
อ้าว กินได้เลยนี่เอา
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะ นั่งอยู่ให้กำลังใจก็ได้
โอ้ใบเตย อันนี้ใบเตยรสใบเตย
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้
โอ้ยขอบคุณมากเลย
ย
ขอบคุณมาก
เขาซื้อจากไหนก็บอกสวยจัง
เจอข้าวเหนียวดำด้วย
ไหนนะเอามาให้ใครเอาให้แม่
อุ้ยข้าวเหนียวดำ
เซ็นทรัลอุดร
อุ้ยเปลี่ยนกันไหมที่รัก
ไปอุดรมาเหรอ
เซ็นทรัลอุดรธานีเขาจัดงาน
เหรออุ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
คนละครึ่งไหม
มันจะมีสี่รสชาติ
เลย โอ้สีรสชาติ
โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่
เสือ
โอ
รสชาติอะไรนี่
้
อันนั้นนะอัญชันอัญชัน
ข้าวหลามข้าวหลามฮะ FC
อันชัน
อัน
ป้าแตนฝากซื้อข้าวหลามมา
อันนี้เดี๋ยวชิมดูก่อนนะว่ามันอร่อยไหม
ฝากทุกคน
อันซันเหรอ
นี่อันชันนี่
สุดยอดมากเลยนะ
เดี๋ยวรอก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวรอดูอัน
อืม
นี่ยังล่ะค่ะ
ซัน
โอ้ยของคอยได้ใบเตยเด้
มันใน
เออ
หนึ่งถุงมันปนกัน
จะกินจะกินอย่างอื่นอีก
มันปนกันหมดเลยในสีในในถุงมันจะมีสีสี
เหลือสีสีบอก
มันสีสีต้อง
อ่ะเพื่อนเพื่อนสีอะไร
เออของเราได้ใบเตยของเราได้ใบเตย
นี่นี่ ขอหน่อยนึง ขอหน่อยนึง
เหรอ
อันนั้นอะไร
สีอะไรล่ะ
นี่นี่นี่อัน
ข้าวเหนียวด
ข้าวเหนียว
นี้เราได้
ข้าวเหนียว
ดำ
ใบเตยเนี่ย
ดำ
ใบเตย
เออนั่นน่ะ
ไหนขอตูดตูด
ใคร
อันนั้นเป็นใบ
หน่อยสิขอ
จะใครจะชิมใบ
เตย
ตูดหน่อย
เตยบ้าง
โอ้
ชิมใบ
เอาเดี๋ยว
เอา
เตยไหม
ก่อน
ตูดมา
เอาตูด
เอาตูดมา
เอา
ไม่เอาตูดแล้วไม่เอา
เอาหยอกกันเล่นนะ FC มันอย่าไปคิดอะไรเยอะนะ
อันนี้ใบเตยใช่ไหม
โอ้ยน่ากินน่ากิน
นี่นะ
ำของไม่หมดช่วยตู้เย็นไว้ด้วยนะคะ
นี่นะ นี่นะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างรสชาติ
เออ อืม
ข้าวหลามอุดร
อืมอร่อยมาก
เหมือนข้าวหลามอุดรเป๊ะเลยอ่ะ ถ้าขอนแก่นจะไม่เป็นอย่างนี้
เหรอ
อืม
คอนแก่นยังเป็นแบบนี้
ถ้าน้อง ถ้าน้องมน
ขอนแก่นจะ
แล้วถ้าน้องมนอ่ะ
ขอนแก่นจะ
เหรอ
มันกว่านี้หน่อยนึง
เหรอ
เอออันนี้อันนี้อะไร
แล้วถ้าน้องมนอ่ะน้องมนอ่ะ
อุดร
อุดร
เออ
อ๋อ
แล้วแล้วน้องมน
อุดร
อุดรน้องมน
แล้วหนองมนนี่โหอย่างนี้เลยนี่
เอาเสือ
อ๋อ
เสือ
มันจะสั้นๆแค่นี้นะ
เสือ
อ๋อเหรอ
มันจะไม่ยาวอย่างนี้หนองมนอ่ะ
เออ
เหรอ
เสือ
เหรอ
เสือดู
ที่ที่ขึ้น
ขอขอหน่อย
เสือ
ขอหน่อยนึง
คิดว่าซื้อข้าวหลามลืมผัวมาให้
ไม่ขอหน่อยนึง โอ้โห ไม่แบ่งแล้วขออยู่เนี่ย
เสือคนเดียวนะเนี่ย
ขอหน่อยนึง
เออ
เอาไม่เอา
ข้อข้าวหลามลืมผัวใช่ไหม
ไม่เอา ขอตูดอันนั้นน่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้นะคะ
นะทิม
ฉันจะกินตูด
ตอนนี้ป้าก็มาถึง
กินตูดอ่ะ
ทำไมพี่ชอบกินตูดอ่ะ
มีของฝาก
ชอบตูด
มันอร่อยสุดแล้วข้าวหลามมันอร่อยที่ตูด
เหรอ อ๋อ มันไหลลงบอก
ยา
มันจะมีเยื่อ
ยา
ของฝาก
อยู่ข้างล่างไง
ยา
อะไร
มันจะแซ่บ
เอาอาจารย์เหรอให้ใครคะ
โอ้สวยจัง ให้แม่
อืม
เฮ้ยดีกันแล้วเว้ยดีกันแล้วเว้ย
ดีกันแล้ว
มันดีกันแล้วเว้ย
อะดีกันแล้ว
เอาไปให้สิ
ขอบคุณป้าแตนนะฮะของฝาก
เอาไปให้แม่สิ
ทำไมมันมืด
อิ่มข้าวพอดีเลย
ยาจี้หัวขวัญ
ดีกันแล้วเอาเร็วๆให้แม่เร็ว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 
เขาถือกันแล้วเว้ย
เขา
เอาออกทำไมกัดกินเลย
เขาเอาออกทำไมเขากินในนั่นสิ
อร่อยไอ้ขาวๆมันอ่ะมันอร่อยตรงนั้นที่
เอา
เปรี้ยว
แบ่งแบ่งให้แม่โอ้ยแบ่งให้แม่แบ่งให้แม่
เยื่อ เขาเรียกอะไรเยื่อไผ่ใช่ไหม
เปรี้ยวค่ะ
เยื่อไผ่อะไร
มิวมิวรัก
นั่น
อร่อยน่ะ
แม่มิวรักแม่เอ้
แหละ
ยายมันยายมัน
ย
หนูรักแม่
เสือ
เร็วเร็ว
เอาแม่เอาแม่
ยายมัน
น้ำตาจะไหล
เออ
โอ้ ยบอกให้แม่กิน
เร็วเร็ว
เอ
โอ้ย
โอ้ยลีลาป้อนหน่อยป้อนหน่อย
อ กาว
ป้อนเลยคุณแม่มือเลอะ
โอ้ยป้อนหน่อย
ป้อนป้อนป้อน
เท้า
ป้อนหน่อยใส่ปากมาป้อนหน่อยดี
ป้อน
ไม่ให้ป้อนตัวเองป้อนแม่หน่อย
อ่ะดู เอาเอาให้แม่เลย
เอาแม่มือเขาเลอะไง
อะไรอ่ะ
มิวมิวป้อนปลากันมา
อี
ป้อนป้อนแม่ป้อนแม่
อ่ะป้อนแม่ป้อนแม่
มันมือมีกาว
คำใหญ่ๆเลยให้หมดเลยนั่นแหละ
อ่าคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
เออ
เออเออไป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 มัดซะอีกยัดเข้าไปยัดเข้าไป
ยัดหมดเลยเหรอนิดเดียวเลยเหรอ
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป ยัดเข้าไป
นะ เออเร็วเร็วเร็ว
เออ
เออ
กลับไว้ดึงออกมาก่อน
อื
เ
ม
ไม่
อ
มันมือมี
ทำเหมือน
กินต่อมิวกินต่อ
กาว
อี
ครึ่งหนึ่ง
อืม
อีอ่ะเลยมีพูดมันกันดี
อืม เดี๋ยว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 ให้กระเปิ้นกัดก่อน เออให้กลืนซะก่อนเดี๋ยวมันจะติดคอ
อืมเอาเลยไม่เป็นหรอก
อืม
อืม
โอ้ยของเราอิ่มแล้วเด้อ
อ๋อมันมันมีมันมีอยู่สามรสใช่ไหม
สี่สี่
อืม
สี่รส
หนึ่งถุงมีสี่
อ่ะใครปอกอะไรก็จะจะขอชิมหน่อยเด้อ
มันมีสี่รสมีอะไรบ้างคะ
จำไม่ได้เหมือนกันเพราะกินไปสีเดียว
บอก
เหรออัญชันเตย แล้วก็
เอ้ย
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำสีม่วงๆน่ะ
แล้ว เหรอ
อีกอันหนึ่งสี
แล้วก็อัญชัน
อืม
อะไรไปดูกัน
เอาขากล้องมาให้เนี่ยหัวหน้าเมื่อนี้ไม่มีใครถามหัวข้อเลย
คิดถึงเหรอ
หัวหน้าไม่อยู่นั่นแหละก็กันยังว่าอยู่
เสือ แกไม่ถามใครเลยสักคน
เออ
อืม
ถามน้ำ
แกไม่ถามใครเลย
ภาษาวัญว่าได้ไปถามลูกเสือน่ะเอ้ยทายลูกเสือแล้วไปถามลูกเสือเดี๋ยวเราอะ
อืม
อืม
ก็มันมีสามอันไม่ใช่เหรอเสือมีแค่สามรส
หัวหน้าไม่อยู่ไม่มีใครถามหัวข้อเลยวันนี้ โอ้ย
อืม
มา
ได้จะอ่านแล้ว
เฮ้ยนี่ไงนี่
จะกินบ่านี่
ยา
ไงนี่ไง
จะได้อ่านแล้วได้อันเดียวนะ
นี่ original เราเจอ
อันเดียวนี่แหละ
original เออ
แล้ว
สีขาว original
อันนี้ซีนอลแปลว่าอะไร
ธรรมดาสูตรดั้งเดิม
ดั้งเดิม
อ๋อ
เก้าห้าสิบ
ถอดถุงมือกินแล้วได้ปะดิ
ถอดถุงมือกินแล้ว
ห้าสิบเอ็ด
เฮ็ดเวียกก็ได้อัน
เด้อบัดนี้
โอ้ยสุดยอดเลยเรา
เดียว
ย่ารู้ไหม
อะไรจ๊ะ
ลูกสาวเตรียมมาให้นะ
สิบเอ็ดห้าสิบสอง
อะไร
เสื้อขนสัตว์ยังก็จะไปอเมริกา
เราไม่ได้นับของเสือนะ
ตัวใหญ่มากย่าจะใส่ได้เหรอ
เสือ เราไม่ได้นับของเสือนะเพราะเราแยกของเสือไว้
บอก
ลูกสาวกลัวแม่หนาว
ข้างล่าง
ไปดูหมอลำ
เออ ไปดูหมอลำกลัวแม่หนาว เตรียมเสื้อขนสัตว์มาให้เลย
เป็นแบบไหน
มันก็เป็นอย่างหนาๆหนูใส่แล้วมันหนามาก
เหรอเออ มันซื้อ
ถือมา
โอ้ยแม่
มาจากไหนซื้อใน
กี่ตัว
มึงแน่ไม่น่ายกเอว
ห้างเลยบอก
ไปเสือถือมากี่ตัว
เลยกู
อืม
ถือมาให้ย่ากี่ตัว
หนึ่งตัวแล้วก็มีผ้าห่มผ้าห่มน่าจะเป็นของเขาเองเขากลัวหนาว
เหรอ
ผ้าห่มผืนใหญ่
เขาจะไปดูกับเราไหม
ไม่ไปไม่ไปเขาบอกแล้วเขาไม่ไป
เขาว่าแล้ว มีไปไหม
อืม
ไปดูหมอลำ
ไปเหรอ
ถือผ้าให้ย่าหน่อยนะ
เหมียวเหมียวไปโรบินสัน
เห็นไหมบอกแล้ว
ไปหมด
ตอนไหน
ไปตอนไหน
อ่ะเขาจะกินตูดไม่ใช่เหรอ
อร่อยมาก
เราจะกินตูด
วันอาทิตย์ดีกว่า
ข้าวหลามอุดร
ทำไมอ่ะ
แกะหักตูดให้แกไม่เราจะชิมไอ้สีขาวๆนิดหน่อย
เอ้าป้าดาเอ้า
ไปปล้น
หักสีขาวๆนิดนึงพอ
เฮ้ยเลยเหรอ
อ่ะ
เอาแม่ไม่ได้
ประดาลุ้นจะได้สีอะไรเอามาลุ้นมาลุ้นของประดา
ป้าดา อามาลุ้นจะได้สีอะไรคนสวยที่สุด
อ้าว
ขอโทษนะ หนูเปิดดูแล้วมันสีม่วง
ข้าวหลามข้าวหลาม ทำยังไงเขาเขาทำให้แล้ว
นี่ไงในถุงมีสองสีไม่ดา
ลูกเอาสีเขียว ไหมหนูว่ามันในนี้มีสีเขียว
ถุง
ลุ้น
ด้วย
เท่าไหร่
ลุ้นเอาเอง
สีเขียวเอาไว้ให้แม่
ถ้าแม่ไม่กินไม่ได้กินสีเขียวเหรอโอเค
จะเอาสีเขียว
เอาเอาบ้างนั้นหรอ
มันมีสีม่วง
โอ้เขาทุบให้แล้วบนี้นะทุบให้
เขาให้แล้ว
ทุบให้แล้ว
แล้วแล้ว
เขาทุบหมดแล้ว
อืมเขาทุบให้แล้วตัวนี้คิดว่าจะเอามีดมาฆ่าเสือเสือเอ็ด
เอาเยอะเอาเยอะเขาอยากเบิง
นี่นี่เป็นร่องเออ
เอามาให้แม่
เขามีหินก้อนใหญ่อยู่ก้อนหนึ่งแล้วเขาก็ป๊อกแป๊กป๊อก
อันเนี้ยเขา เขาไม่ได้ตัดตรงนี้
เอ้าสีเขียวอยู่นี่
แป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย
เลย
อ่าสีเขียวอยู่เนี่ย
แล้วก็หั่นใครอยากกินบ้าง
แม่เขาจะกินสีเขียว
เอาแบ่งครึ่ง
แบ่งกันคนละครึ่ง
โอ
เอามาห้น่อยหนึ่ง
เออแบ่งเลย
ขอจุดหน่อยนึง
โอ้เขียวน่ากินเหมือนกันนะสีเขียวอ่ะ
โอ
มันอันใหญ่อะ
้น่ากินมากเลย
ขอหน่อยนึง
มันกินยังไง
นันลูกอนุวัฒน์ก็อ้ยากกินหน่อยนึง
เอ ย
มันไม่ได้ถอดถุงมือนี่ไหม
อืม
เอาสีเขียวนะ
เหนียวนุ่มอร่อย
อืม
เดี๋ยวลองกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
กินสีที่มันไม่มีเขียวไม่ได้เหรอ
ไป
ก็เปลี่ยนก็กินแล้วอะสีอื่นน่ะ
ขอถุงมือค่ะ
สีขาวก็ได้
อยากรู้ว่าอะไรน่ากินอ่ะ
สีขาว สีขาวก็หน่อยนึง
ใช่
แอดมินแอนจะเป็นคน
อันนี้อ่ะ
สีเขียวหน่อยนึง
บอกเอง
อันนี้เขียวเขียว
อ่า
เออเอาเขียว
อืม
เขามีเขามีงานเทศกาลอาหารกับหม่ำนะเนี่ย
เขียว
ไป
อ๋อเหรอ
หน่อยนึง
หม่ำ
ไปบ้านค่อย ไปตัดไม้ข้าวหลาม
อ๋อหน่อยจริง
เต็มหลังเขาอยู่
เออพอแล้วอิ่มแล้วมั้งวันนี้
หม่ำเขามาจัดรายการไง แล้วก็มีแบบดารามีบูธของกินมาเป็นร้อยบูธนะ
ๆ อร่อยนะคะสีเขียวก็อร่อย
เหรอเหรอ
วันนี้หม่ำเขาก็มาเดิน present ทุกบูธเลยมาพูดคุยกับเจ้าของขายนะคนที่มาออกบูธนะ
อร่อย FC
เห็นอยู่บ่ล่ะบังคอยบังป่ะ
เห็นเห็น
ได้เติมพลังแล้ว
มันไม่เหมือนกันนะแต่ละอันเนี่ย
ใช่ไหม
เขาก็ใจทำนะเนาะ
อืม
สี่ก็บอกเท่าไหร่สี่ก็บอกร้อย
สี่กระบอกร้อยถือว่าไม่แพง เพราะว่าซื้อข้างทางก็ราคานี้เลยเนาะ
อืมไม่แพงหรอก
อืม อันนี้ขึ้นห้างแล้วก็
แล้วก็ทำดีดูแค่ถุงใส่เขาก็ดีแล้ว
ใช่ มีถุงให้อย่างดีเคาะให้เรียบร้อย
อืม นั่นเหรอ
ลุงมันอ่านว่าอย่างยะอ่านให้ฟังกันนะ
อ่านไม่ได้เลย
ย่าอ่านไม่เก่ง
มามาอ่านให้
อ่านไม่ได้ เห็นแต่ลูกบอกว่ากินอะไร
ทานไม่หมดแช่ตู้เย็นด้วยนะจ๊ะ ที่นี่มีแต่ความอร่อย เก็บในตู้เย็นได้สี่วัน
ดูดูดิค่ะอันนี้ยาข้าวกรอบเนี่ย
ข้าวหลาม ข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนที โอ้ มาจากที่ไหนนะบางคนทีอ่ะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ขอบคุณค่ะ.